สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทนายนิด้าเร่งรวมหลักฐานใครหมิ่นประมาทดาราด่านางเอกจ่อฟ้องจัดหนัก ช่วงนี้มักมีประเด็นแซ่บๆของเราเซเลบดาราที่เป็นที่น่าติดตามของชาวเน็ตให้ขาเมาส์ได้กล่าวถึงประเด็นเด็ดประเด็นร้อนต่างๆแต่ทว่ามีชาวเน็ตบางรายได้เมาส์ในเชิงเสียหายมาก ล่าสุดทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุข้อความว่าแฮชแท็กหมิ่นประมาทดารานั่งเก็บหลักฐานข้อความหมิ่นประมาทดาราสาวคนหนึ่งทุกช่องทางทั้ง ไอ จี ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง TikTok เพื่อดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาลในเร็วๆนี้หลายสิบรายแคปไปก็คิดไปถึงจินตนาการในศาลที่คงมานั่งร้องห่มร้องไห้ไม่ได้ตั้งใจบรรยากาศมันพาไปพวกลากมากไปรู้เท่าไม่ถึงการประมาณนี้คิดอีกเรื่องหนึ่งค่าเสียหายทางแพ่งที่เรียกคืนคนละหนึ่งล้านบาทเนื่องจากเป็นนางเอกดังมีชื่อเสียงจะเอาปัญญาไหนมาจ่ายคิดดูถ้อยคำต่างๆอีโนนอีนี่สารพัดจะอีสรรหามาด่าคนที่เราไม่รู้จักอย่างไรถึงเพียงนี้เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้เห็นกันว่าดาราเพียงแค่มีอาชีพนักแสดงไม่ใช่ผู้แทนราษฎรมิใช่คนของประชาชนที่ใครจะสามารถด่าอะไรก็ได้ตามอำเภอใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องส่วนตัว แฮชแท็ก อบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายที่หน้าบัลลังก์ แฮชแท็ก ประโยคนี้ยืมเข้ามา แฮชแท็ก ดาราไม่ใช่บุคคลสาธารณะ แฮชแท็ก ดาราคืออาชีพนักแสดง แฮชแท็ก ดาราไม่ใช่ผู้แทนราษฎร แฮชแท็ก คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แฮชแท็ก ทนายนิด้า แฮชแท็ก ทนายหญิงสายลุย ทนายนิด้า สรัญญาหวังสุขเจริญ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ